ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่170เสาปีศาจสีดำเริ่มหมุน เกิดเสียงราวกับมังกรปีศาจกำลังคำรามพร้อมกับพลังที่น่าสะพรึงกลัวแม้แต่สวรรค์และโลกยังเหมือนไม่อาจต้านทานได้กำลังจะฟาดลงไปที่มังกรวายุที่พุ่งเข้ามา ทันทีที่เกิดการชนกันเสียงบางอย่างดังไปทั่วเส้นขอบฟ้าจากนั้นลมรุนแรงก็อาละวาดไปทั่วรอยร้าวปรากฏบนลานประลองสีทองคำ ลานประลองนี้ชัดว่าหลอมด้วยวัตถุพิเศษแข็งแกร่งทนทานต่อให้เป็นจอมยุทธที่ผ่านภัยพิบัติทางจิตวิญญาณปล่อยพลังโจมตีเต็มที่ ก็ยากจะทำให้มันเสียหายได้แต่ตอนนี้แค่การแลกเปลี่ยนกระบวนท่าของมู่เฉินกับหลิวชิงหยุนกับสร้างรอยร้าวให้กับลานประลองได้แล้ว บอกได้ว่าแรงปะทะนี้ทรงพลังระดับไหน ลมน่ากลัวกวาดออกมาขณะมังกรวายุสีฟ้าอมเขียว ส่งเสียงคำรามไปทั่วแสงสีฟ้าอมเขียวเจิดจ้าถูกสยบด้วยแสงสีดำ สีหน้าหลิวชิงหยุนนั้นก็เปลี่ยนไปมู่เฉินยังคงมีสีหน้าสงบเขากอดอากาศไว้ราวกับกอดเสาปีศาจขณะเหวี่ยงมันออกไปเมื่อเสาปีศาจฟาดลงมาก็ก่อให้เกิดการระเบิดในอากาศ ในที่สุดมังกรวายุสีฟ้าอมเขียวก็ไม่สามารถต้านพลังอันน่ากลัวของเสาปีศาจได้ จนต้องกระเด็นกลับไป เมื่อแสงสีฟ้าอมเขียววูบวาบ ร่างมังกรก็ระเบิดจากนั้นก็คือสภาพกลายเป็นเงาพุ่งกลับไปหาหลิวชิงหยุนหลิวชิงหยุนก็กำเงาเทพวายุไว้แน่นแต่พลังที่เหลืออยู่ทำให้เขาต้องก้าวถอยหลังไปก่อนจะข่มแรงปะทะด้วยคลื่นลิงของเขาเอง เขาก้มหน้าลงเห็นว่าเงาเทพวายุถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีร้ายกาจ รัศมีนี้รุนแรงราวกับกำลังกัดกร่อนเงาในมือเขาหลิวชิงหยุนถึงกับทำเสียงเย็นชาใส่คลื่นหลิงเข้าไปในคลื่นตัวเงาก็เริ่มสั่นสะเทือนสลายรัศมีชั่วร้ายที่กัดกร่อนจากนั้นเขาเงยหน้ามองมู่เฉินที่ยืนนิ่งพร้อมกับเสาปีศาจขนาดยักษ์ลอยอยู่เหนือศีรษะปลดปล่อยรัศมีชั่วร้ายออกมาราวกับเสาเทพปีศาจอย่างไรอย่างนั้น ช่างเป็นอาวุธร้ายกาจจริงๆเหล่าอาจารย์ใหญ่ก็ตกใจพวกเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากเสาปีศาจนั้นเห็นชัดว่าวัตถุนี้ไม่ได้ธรรมดาแน่นอนความรู้สึกเก่าแก่ไร้สิ้นสุดที่ปรากฏออกมาไม่ใช่สิ่งที่อาวุธภพสวรรค์ธรรมดาจะสามารถต้านทานได้ ทว่าเสาปีศาจตรงหน้าเหมือนจะอยู่ในสภาพถูกผนึกไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วอาวุธเสมือนภพสวรรค์อย่างเงาเทพวายุคงถูกกัดกร่อนไม่เหลือซากแน่ ด้านนอกลานประลองผู้คนนับไม่ถ้วนต่างตกใจ สมแล้วที่เป็นกลุ่มที่ก้าวขึ้นเหนือสำนักศึกษาจำนวนนับไม่ถ้วนในรอบคัดเลือกจริงๆ การประลองระดับนี้ช่างน่ากลัวอย่างแท้จริง อาจนับได้ว่าเป็นการปะทะระดับสูงสุดสำหรับจอมยุทธรุ่นราวคราวเดียวกัน มีหน้าแม้แต่จีเฉียนยังหวาดกลัวเลยบนลานประลองหลิวชิงหยุนนั้นสาดสายตาเย็นชาทิ่มแทงใส่มู่เฉินจากนั้นเขาก็กุมเงาเทพวายุไว้ในมือสีหน้าเคร่งขรึมลงหลายส่วนเนื่องจากเขารู้ว่าหากคิดจะชนะมู่เฉินครั้งนี้เขาต้องเทหมดหน้าตักเท่านั้นหลิวชิงหยุนเองก็สูดหายใจทีหนึ่งจากนั้นดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวหยกคือหลิงสีฟ้าอมเขียวกวาดออกมาปกคลุมทั่วสวรรค์และโลกคือหลิงสีฟ้าอมเขียวนั้นพุ่งผ่านไปทั่ว ริ้วพลังเบาบางที่ดูราวกับสายธารค่อยๆลอยขึ้น แต่ความเงียบสงบนั้นกลับทำให้คนที่มีสายตาแหลมคมถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปนั่นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นหนาวเหน็บที่เริ่มแผ่ตัวออกมา คือหลิงสีฟ้าอมเขียวนั้นราวกับก่อตัวจากใบมีดนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันกระจายความคมกริบที่ไม่อาจอธิบายได้ขณะเกิดการไหลเวียนกระทั่งมิติยังบิดเบี้ยว ขณะเดียวกันแรงกดดันจากคลื่นหลิงก็แผ่กระจายออกมา เมื่อทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันจากคลื่นหลิงก็ต้องเนี่ยตกใจระดับของคลื่นนี้ไปถึงภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้น3แล้วแน่นอนหลิวชิงหยุนทรงพลังอย่างยิ่งมู่เฉินแกฝีมือไม่เร็วจริงๆหลิวชิงหยุนลอยขึ้นไปบนฟ้าขณะทั่วร่างปกคลุมด้วยคลื่นหลิงสีฟ้าอมเขียวม่านตาของเขายังกลายเป็นสีเขียวหยกมีพายุทอร์นาโดปรากฏดังนั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้าให้ความสำคัญกับเจ้าขนาดไหนข้าจะใช้พลังของตระกูลเฟิ่งหลิงเอาชนะแก ม่านตามู่เฉินจ้องมองหลิวชิงหยุนเขารู้สึกได้ถึงคลื่นเสียดแทงของอีกฝ่าย คลื่นหลิงนั้นคมกริบราวกับใบมีด คลื่นหลิงที่หลิวชิงหยุนฝึกฝนแตกต่างจากคลื่นหลิงธรรมดาพลังที่อยู่ในคลื่นหลิงของเขาแข็งแกร่งกว่ามากซึ่งแสดงให้เห็นว่าคัมภีร์ที่เขาฝึกไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่คงจะเป็นคลื่นหลิงวายุของตระกูลเฟิ่งหลิงสินะลือกันว่ามีเพียงสมาชิกตระกูลเฟิ่งหลิงเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนได้การโจมตีเรียกว่าทรงพลังอย่างยิ่งไม่ใช่สิ่งที่คลื่นหลิงทั่วไปจะต้านทานได้ อาจารย์ใหญ่บางคนเห็นด้วยโดยทั่วไปแล้วมีเพียงบรรลุขุมพลังจื้อจูนเท่านั้นที่ผู้ฝึกจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นหลิงก่อนหน้านั้นคลื่นหลิงส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดยกเว้นแต่พวกเขาจะฝึกทักษะพิเศษแต่นั่นก็เป็นความลับของตระกูลทรงอำนาจที่คนธรรมดาไม่อาจล่วงรู้ได้หากจอมยุทธธรรมดาปะทะกับจอมยุทธตระกูลเหล่านั้นพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบในแง่ของคลื่นหลิงที่ใช้เผชิญหน้ากัน เพราะถ้าต้องการได้เปรียบด้วยคลื่นหลิงธรรมดาก็ต้องเสียพลังมากกว่าหลายเท่าเพื่อปราบคลื่นหลิงพิเศษคลื่นหลิงพิเศษของตระกูลเฟิ่งหลิงหรือ มู่เฉินพึมพำกับตัวเองมือทั้งคู่วาดกระบวนท่าแปลกประหลาดนั่นคือตาประทับของวิชามหาเจดีย์ คัมภีร์ต้าฟู่ถูเป็นทักษะฝึกฝนลึกลับที่มารดาให้ไว้วิชานี้ซับซ้อนจนมู่เฉินยังไม่สามารถฝึกฝนได้อย่างสมบูรณ์ทว่าดูจากคลื่นหลิงที่สร้างจากวิชามหาเจดีย์คัมภีร์นี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ในเมื่อหลิวชิงหยุนต้องการเอาชนะด้วยคลื่นหลิง ตัวเขาก็ไม่ถือสาที่จะลองเปรียบเทียบดูว่า ระหว่างคลื่นพลังหลิงจากตระกูลเฟิ่งหลิงกับวิชามหาเจดีย์ของเขา อันไหนจะเหนือกว่ากัน เมื่อวาดกระบวนท่าในมือคลื่นหลิงสีดำขาวก็กวาดออกมาคลื่นหลิงสีดำขาวนี้กรีดร้องทั่วฟ้าดิน เมื่อเกิดการผสมประสานราวกับหยินและหยางรวมตัวเข้าด้วยกัน เทียบกับคลื่นหลิงวายุของหลิวชิงหยุนคลื่นหลิงฟู่ถูของมู่เฉินไม่ได้แสดงอำนาจคุกคาม แต่ทว่ากลับปลดปล่อยพลังลึกลับบางอย่างออกมา จะใช้วิชามหาเจดีย์หรือหลิงซีเห็นภาพนี้ ดวงตาก็เป็นประกาย ตั้งแต่นางส่งต่อหยินของคัมภีร์ต้าฟู่ถูให้กับมู่เฉิน นางก็ไม่เคยเห็นเขาใช้วิชาที่สมบูรณ์มาก่อน แม้นางจะรู้ว่าตระกูลเฟิ่งหลิง เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แม้แต่ในมหาพันภพ แต่เทียบกับเผ่าโบราณที่มีภูมิหลังของท่านนาจิงก็ดูจืดจางไม่มีความสำคัญเลย บนท้องฟ้าเมื่อหลิวชิงหยุนเห็นคลื่นหลิงสีดำขาวยิ่งใหญ่เบื้องหลังมู่เฉิน ดวงตาก็หดลง แม้ว่าคลื่นหลิงของมู่เฉินดูแล้วไม่พิเศษอะไร แต่เขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ นอกจากนี้คลื่นหลิงวายุของเขาพุ่งผ่านขึ้นมาราวกับเจอกับศัตรูตัวฉกาจอย่างไรอย่างนั้น คลื่นหลิงที่มู่เฉินฝึกฝน เหมือนจะไม่ใช่คลื่นหลิงธรรมดาเหมือนกัน ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวใจของหลิวชิงหยุน แต่เขาก็รีบข่มไว้ ในเวลาแบบนี้คิดมากไปก็ไม่ได้อะไร เขาไม่เชื่อหรอกว่ามู่เฉินจะสามารถต้านทานคลื่นหลิงวายุของตระกูลเฟิ่งหลิงได้ ไม่ว่าแกจะมีกลยุทธ์อะไร ข้าก็จะชนะการประลองครั้งนี้ให้ได้ หลิวชิงหยุนพูดขึ้น ในการต่อสู้ระหว่างสองกลุ่ม คู่ของพวกเขานับว่าเป็นคู่สำคัญสุด เนื่องจากกลุ่มมู่เฉินยังมีรั่วรี่ที่ชนะการประลองแน่นอน บางทีคนอื่นอาจไม่รู้ผลเท่ากับนาง แต่กลุ่มเขาก็มีโอกาสไม่สูงนักจะได้รับชัยชนะ เซินชางเสิงกะรีเฉียนทงก็ทรงพลัง ดังนั้นนอกจากเขาเอาชนะมู่เฉินได้ ไม่อย่างนั้นกลุ่มของเขาจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้ เขาจะต้องชนะยกนี้ให้ได้ สายตาหลิวชิงหยุนเข่งขรึมจนถึงขีดสุด เขาค่อยๆถอนลมหายใจออกมา ฝ่ามือทั้งสองสร้างตาประทับ งานนี้เขาจะออมมือไม่ได้แล้ว มู่เฉินท่านแน่จริงก็รองรับกระบวนท่านี้ของข้าซะ หลิวชิงหยุนวาดกระบวนท่าคือหลิงสีฟ้าอมเขียวเชี่ยวกาดกลายเป็นลำแสงนับไม่ถ้วนถักทอเป็นลวดลายซับซ้อน ดูแล้วคล้ายกับค่ายกลอย่างไรอย่างนั้น แต่ไม่ได้มีคลื่นพลังของค่ายกลเลย เลือดคำหนึ่งปรากฏจากปากของหลิวชิงหยุนเข้าสู่ค่ายกลนั้นคัมภีร์เทพวายุอัญเชิญเงาเทพวายุ สีหน้าหลิวชิงหยุนนั้นเคร่งเครียดเขาคุกเข่าลงกับพื้นต่อหน้าค่ายกลแสง เมื่อหลิวชิงหยุนคุกเข่าสายลมป่าเถื่อนก็กวาดตัวออกมาระหว่างสวรรค์และโลก ทุกคนถึงกับตกใจเมื่อได้เห็นพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ ความปั่นป่วนพัดอาละวาดปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่น่ากลัวออกมา สายตาของมู่เฉินนั้นจ้องมองไปยังค่ายกลแสงขนาดใหญ่ จุดนั้นแสงสีฟ้าอมเขียวพวยพุ่งขึ้นมา ภายใต้ลำแสงนั้นมีเงาขนาดยักษ์กำลังก่อตัว ทันทีที่เงานั้นปรากฏ แรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ก็กระจายไปทั่วสวรรค์และโลก เราอาจารย์ใหญ่ที่บนท้องฟ้าก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป บางคนจ้องไปที่เงาแสงสีฟ้าอมเขียว อัญเชิญเงาเทพวายุของตระกูลเฟิ่งหลิงออกมาแบบนี้ เจ้าเด็กสำนักศึกษาเป่ยชางตกที่นั่งลำบากแล้ว มิติกว้างใหญ่กระจายแสงสีทอง ขณะคลื่นน่ากลัวพัดพาขึ้นจากลานประลองสีทองขนาดมหึมา ร่างเงาโผทะยานออกสู่บนลานประลองสีทอง ผลกระทบที่น่ากลัวระเบิดขึ้นจากทุกการปะทุกระบวนท่า ทั้ง8กลุ่มกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด เวลาแบบนี้มีเพียงซัดพลังออกมาเต็มที่ ถึงจะสามารถทำให้พวกเขามีโอกาสอยู่เหนือกลุ่มอื่นได้ ในบรรดาทั้ง8กลุ่ม การประลองที่ดึงดูดความสนใจมากสุดก็คือ การปะทะของหัวหน้ากลุ่ม เนื่องจากทุกคนรู้ว่าการคิดคะแนน7คะแนนในรอบนี้ชัยชนะจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับผลการประลองของหัวหน้ากลุ่ม ผลลัพธ์ของการประลองของหัวหน้ากลุ่มคือจุดสำคัญสุด ดังนั้นที่ดึงดูดความสนใจมากสุดก็คือการประลองระหว่างหัวหน้ากลุ่ม แม้แต่อาจารย์ใหญ่สำนักหลายสำนักยังเห็นด้วยกับการต่อสู้นี้ อิทธิพลของคลื่นหลิงป่าเถื่อนระเบิดอย่างต่อเนื่องจากการปะทะของหัวหน้ากลุ่ม นอกเหนือจากการประลองของมู่เฉินและหลิวชิงหยุน คู่จีเฉียนกับเหวินปู่เซิงกับคู่หวูหลิงกับเซี่ยเทียนเหอก็ดึงดูดความสนใจไม่แพ้กัน สำหรับการประลองระหว่างเหวินชิงเฉียนกับฟางหยุนดูสบายมาก เพราะทายพูดจริงๆ ก็คือฟางหยุนมีฝีมืออ่อนด้อยสุดในบรรดาหัวหน้ากลุ่มทั้ง8 เขาพึ่งอาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำเพิ่มพลังในการต่อสู้ แต่น่าเสียดายที่คู่ต่อสู้เขาไม่ได้อ่อนแอกว่ารั่วหลี แม้ฟางหยุนจะใช้หม้อกันมังกรขาน แต่ยังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเหวินชิงเฉียน จอมยุทธหญิงถือหอกยาวทองคำราวกับเทพธิดา การโจมตีของนางราวกับสายธารขึ้นเชี่ยวกาจขณะกวาดออกมาคลื่นแล้วคลื่นเล่า เวลาเดียวกันหม้อกันมังกรขานก็ถอยไปด้านหลังจากแรงปะทะอย่างต่อเนื่อง ตามสถานการณ์คงเป็นเรื่องของเวลาก่อนฟางหยุนจะพ่ายแพ้กับเหวินชิงเฉียน เมื่อเทียบกับการประลองฟางเหวินชิงเฉียนที่เห็นผู้ชนะอยู่แล้ว ลานประลองของหัวหน้าอีก2ลานที่เหลือกับดูเนี่ยยันกันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดวลระหว่างวูหลิงกับเซี่ยเทียนเหอ ทั้งคู่ระเบิดพลังออกมาเต็มที่โดยไม่ยั้งมือคลื่นหลิงผันผวนออกมาจากร่างพวกเขาล้วนผ่านภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้น3อีกก้าวเดียวก็จะเข้าสู่ขุมพลังจื้อจุนแล้ว คือหลิงสีแดงเลือดกรีดร้องทุกการเคลื่อนไหวของเซี่ยเทียนเหอดูราวกับแม่น้ำโลหิตทะลวงผ่านสวรรค์เสียงสะเทือนเลือนลั่นบนท้องฟ้าพุ่งเข้ามาโจมตีวูหลิง วูหลิงถือพองสีดำขณะแสงสีดำกระจายออกมาใบหน้าหล่อเหลาของเขาราวกับหลอมจากโลหะเห็นชัดว่าเขาฝึกฝนด้านพลังกายมาในระดับที่แข็งแกร่งพอสมควร ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับแม่น้ำโลหิตที่โถมซัดเขาก็ทำเพียงแค่วาดพองออกไปขณะมิติบิดเบี้ยวทำลายแม่น้ำโลหิตด้วยพลังอันน่ากลัวจนกลายเป็นฝนโลหิตล่วงหล่นลงมาการต่อสู้พวกเขาดูดุเดือดมากสุดพวกเขาปล่อยการโจมตีใส่กันโดยไม่คิดจะป้องกันตัวเองเสียงโห่ร้องดังลั่นจากการดวลเดือดระทึกใจนี้แต่ภาพรวมแล้วการต่อสู้ของพวกเขาถือว่ายังยันกันอยู่ส่วนการดวลที่น่าจับตามองมากอีกหนึ่ง ก็ระหว่างจี้เฉียนกับเหวินปู่เซิงนี่เป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน เนื่องจากชื่อของจี้เฉียนกระจายไปทั่วทุกสำนักขณะไม่มีใครเคยรู้จักชื่อของเหวินปู่เซิงหรือกระทั่ง สำนักของเขาอย่างสำนักไร้พ่ายความจริงแล้วนี่เป็นสำนักไร้ชื่อที่ผู้คน ไม่เคยได้ยินมาก่อนดังนั้นในตอนแรกพวกเขาจึงคิดว่าเหวินปู่เซิงน่าจะแพ้กับจี้เฉียนอย่างรวดเร็วทว่าภาพเบื้องหน้ากลับท้ายพวกเขาอึ้งเพราะเหวินปู่เซิงสามารถต้านทานพลังโจมตีของจี้เฉียนได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังใช้ฝ่ามือเดียวรับหอกคมของจี้เฉียนได้ด้วย ภาพนี้ทำให้หลายคนตกใจในที่สุดพวกเขาเข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมสำนักศึกษาไร้พ่ายถึงติด1ใน8กลุ่มแรกได้ จอมยุทธที่ดูธรรมดาคนนี้ความจริงแล้วไม่ธรรมดา ดูท่าไม่ว่าจะสำนักเล็กแค่ไหนแต่สุดท้ายก็มีวันที่อัจฉริยะจะเกิดขึ้นมาทว่าเหวินปู่เซิงจะไม่ได้เพียงพล้ำกับการโจมตีของจี้เฉียนก็จริง แต่เราอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายก็บอกได้ว่าการโจมตีของเหวินปู่เซิงค่อยๆถูกจี้เฉียนตีร่นไปทีละน้อย หอกแสงทะลวงผ่านมิติดูเหมือนดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งปรากฏบนปลายหอกพลังงานหลิงป่าเถื่อนราวกับว่าสามารถทำลายมิติได้ หอกแสงพุ่งออกมาปะทะกับเหวินปู่เซิงเมื่อเผชิญการโจมตีเฉียบคมยิ่งของจี้เฉียนแล้วสีหน้าเหวินปู่เซิงก็ดูเคร่งเครียดลงฝ่ามือขวาเขาเปล่งแสงสีขาว เหมือนกระทำมาจากหยกจากนั้นกระแทกฝ่ามือออกไป หอกและฝ่ามือปะทะเกิดเสียงโลหะดังขึ้น คลื่นกระแทกขนาดยักษ์มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าระเบิดทำลายพื้นดินเบื้องล่างทั้งสองคนล่างจีเฉียนเริ่มสั่นส่วนเหวินปู่เซิงถอยไปหลายก้าวทุกก้าวทิ้งรอยเท้าเป็นร่องลึก หอกยาวในมือจีเฉียนกระตุก ถ้าทั้งหมดนี้คือที่เจ้ามีก็ถึงจุดจบแล้ว เมื่อพูดจบแววตาคมกริบหอกยาวในมือกระแทกลงไป มือทั้งคู่ประสานกันแสงสว่างเจิดจ้าออกมาจากล่างราวกับมีดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งขึ้นเบื้องหลังของเขาคือหลิงที่น่าสะจันระเบิดราวกับภูเขาไฟ ความแข็งแกร่งของคลื่นนั้นเกือบจะถึงระยะปลายสุดของภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้น3 เทียบกับตอนที่สู้กับมู่เฉินเขาดูมีพลังแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก หวนปู่เซิงสัมผัสได้ถึงรังสีอันตรายที่แผ่ออกมาจากร่างจีเฉียน เขารู้ว่าอีกฝ่ายคงไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ เขาค่อยๆสูดหายใจเอื้อมมือขวาไปข้างหน้า เมื่อมือขวาเขาผิวบางและงดงามเกินบรรยาย เมื่อส่องประกายดูราวกับสลักมาจากหินหยกอึดใจอักขระสีทองก็แผ่กระจายออกมา อักขระสีทองไหลจากฝ่ามือราวกับโลหิต ช่วงเวลาสั้นๆฝ่ามือขวาเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มขณะแรงกดดันปรากฏออกมา แรงกดดันนี้ทำให้ดวงตาจีเฉียนเปลี่ยนเขาจับจ้องยังมือขวาของเหวินปู่เซิง พร้อมกับความสงสัย คลื่นพลังนี้อาจารย์ใหญ่ต่างมองด้วยความตกตะลึงใบหน้าพวกเขาถูกแทนที่ด้วยความตกใจอย่างมาก เจ้าหนุ่มจากสำนักศึกษาไร้พ่ายเขาได้รับการปลูกถ่ายกระดูกมือจากจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนกันหรือมีหน้าล่ะมือขวาของเขาถึงทรงพลังมาก ข่ายกลแสงสีฟ้าอมเขียวขนาดมหึมาลอยบนท้องฟ้า ขณะเงาแสงสีฟ้าอมเขียวขนาดใหญ่ปรากฏชัดเจนขึ้นราวกับเทพเซียนเดินออกมาจากมิติก้มมองเบื้องล่างแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้กระจายไปทั่วสวรรค์และโลก สายตานับไม่ถ้วนมองเงาแสงสีฟ้าอมเขียวด้วยความหวาดผวา แต่แรงกดดันทรงพลังที่แผ่ออกมาทำให้คนอื่นรู้ว่าทรงพลังขนาดไหนกัน นั่นอะไรน่ะจากคำพูดของหลิวชิงหยุนน่าจะเป็นเทพวายุของตระกูลเฟิ่งหลิงน่ะเทพวายุ จอมยุทธยิ่งใหญ่ที่ก่อตั้งตระกูลเฟิ่งหลิงน่ะหรือเขายังไม่ตายหรือนี่ นั่นไม่ใช่ร่างจริงของเทพวายุหรอกน่าจะเป็นทักษะลับที่หลิวชิงหยุนได้มาจากตระกูลเฟิ่งหลิงและเชื่อมต่อกับแก่นเลือดของตัวเองเขาจึงสามารถเรียกเงานั้นออกมาได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นพลังก็น่ากลัวอย่างยิ่ง ดูเหมือนหลิวชิงหยุนไม่อยากเสียเวลาต่อไปแล้วถึงขนาดเผยไพ่ตายออกมาเสียงพูดคุยเนี่ยดังวนเวียนไปทั่วกลุ่มคนนับไม่ถ้วนคนส่วนใหญ่อัดแน่นด้วยความตกใจเห็นชัดว่าพวกเขาอึ้งไปกับกระบวนท่านี้ของหลิวชิงหยุนกระทั่งจอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้น3ยังยากจะต้านทานเงาแสงสีฟ้าอมเขียวขนาดใหญ่นั้นได้การที่หลิวชิงหยุนสามารถเดินไกลมาถึงจุดนี้ ไม่หวั่นเกรงต่อมู่เฉินที่อยู่ในอันดับหนึ่งในรอบคัดเลือกเขาก็มีไพ่ตายอยู่กับตัวจริงด้วย ศิษย์สำนักศึกษาไปชางจำนวนมากมีแวววิตกกังวล หลิวชิงหยุนน่ากลัวจริงๆเยี่ยชิงหลิงพูดไม่มีจอมยุทธใน8อันดับแรกที่รับมือได้ง่ายๆเลยรอบคัดเลือกเป็นแค่การอุ่นเครื่องสำหรับพวกเขาตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเขาจะปลดปล่อยไพ่ตายออกมาแล้ว พี่ใหญ่มู่จะต้านรับได้ไหมเจ้าคะ ยูซีพูดขึ้น เยี่ยชิงหลิงยิ้มนางไม่สามารถออกความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้นี้ได้ตอนนี้พวกนางทำได้เพียงแค่ดูว่ามู่เฉินจะมีไพ่ตายเหมือนกันไหม ถึงแม้เงาเทพวายุที่หลิวชิงหยุนเรียกออกมาจะไม่อ่อนแอแต่มู่เฉินก็ไม่ใช่คนที่ต่อกรได้ง่ายๆหลิงซีพูดขึ้นปัดความกังวลออกไปทั้งหมด ตระกูลเฟิ่งหลิงอาจทรงพลังแต่หลิงซีก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะทรงพลังเกินกว่าตระกูลลึกลับที่อยู่เบื้องหลังของท่านนาจิงขนาดท่านนาจิงเองยังหวาดกลัวไม่ใช่ชนเผ่าที่ตระกูลเฟิ่งหลิงนั้นจะสู้ด้วยได้ พอเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าหลิงซีเยี่ยชิงหลิงกับคนที่เหลือเองก็รู้สึกเบาใจ แต่พวกนางก็ยังคงมองลานประลองสีทองนั้นม่านตาสีดำมู่เฉินจับจ้องที่เงาร่างสีฟ้าอมเขียวบนลานประลองมู่เฉินถ้าแกสามารถต้านทานการโจมตีกระบวนท่านี้ได้ ข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้เอง หลิวชิงหยุนมองมู่เฉินนั้นจากนั้นกระบวนท่าในมือเปลี่ยนไป เงาแสงสีฟ้าอมเขียวก้าวเท้าออกมาตบฉากใหญ่ไปที่มู่เฉิน ภายใต้ฝ่ามือนั้นคือหลิงที่เคลื่อนตัวระหว่างฟ้าดินก็กระจาย ก่อนฝ่ามือจะลงมาถึงพื้นเงาร่างขนาดยักษ์ก็ปกคลุมไปทั่วลานประลองเสื้อผ้ามู่เฉินเองก็แนบไปกับลำตัวเขามองเงาแสงสีฟ้าอมเขียวพร้อมกระสูดหายใจ เมื่อเขาวาดกระบวนท่าคือหลิงสีดำขาวเบื้องหลังก็ปรากฏเสียงคือหลิงนั้นบรรจบกันทุกคนก็เห็นเจดีย์สีดำขนาดมหึมาเจดีย์สีดำขนาดมหึมาตั้งตระหง่านบนผิวของเจดีย์โบราณเหมือนกับมีภาพของมังกรทองคำขบตัวอยู่เสียงคำรามเก่าแก่ดังขึ้น เมื่อเจดีย์ดำปรากฏดวงตาไถชางนั้นก็กระตุกนั่นพอเขาจำได้ว่ามารดามู่เฉินก็ใช้เจดีย์สีดำนั้นชำระร่างของจอมยุทธมังกรเหลืองเหมือนกัน ในตอนนี้มู่เฉินสามารถใช้ทักษะน่ากลัวได้แล้วหรือ ทว่าเจดีย์สีดำจะสามารถต้านวิชาเงาเทพวายุของหลิวชิงหยุนได้จริงหรือไม่ก็ต้องรอดูก่อนโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ